สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีค่ะไปชมการแถลงข่าวการจัดงานสวัสดีท่าช้างกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการขี่จักรยานชมสวนผลไม้อาหารและขนมที่ขึ้นชื่อรวมถึงการแสดงด้วยนะคะและที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นค่ะแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้ห้องแถลงข่าวนั้นดูคับแคบไปเลยทีเดียวพระเอกนางเอกลิเกนั้นอยู่มุมหนึ่งเครื่องดนตรีก็อยู่อีกมุมหนึ่งร้องได้ไม่เป็นปัญหาค่ะ แต่ว่าโขนเด็กเรื่องรามเกียรติ์นี่สิคะยิ่งมีตัวละครอย่างบรรดาลิงก็ต้องมีแอคชั่นวิ่งไปมางานนี้น้องลิงพยายามจะโชว์ลีลาให้เยอะค่ะแต่ว่าสถานที่นั้นไม่เอื้ออำนวยก็เลยต้องแค่ตีลังกาหน้าหลังแบบนี้พอค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
กลับมาพบกันที่ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ